มาดูสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้กันนะคะซึ่งฝนที่ตกสะสมมานานหลายวันก็ส่งผลทำให้หลายพื้นที่ในภาคใต้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันค่ะล่าสุดที่น้ำตกกระช่องในอำเภอนายงจังหวัดตรังนั้นได้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาขณะที่มีนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองเข้าค่ายลูกเสืออยู่นะคะก็ทำให้ทางโรงเรียนนั้นต้องเร่งอพยพนักเรียนเพื่อความปลอดภัยแล้วก็สั่งยุติการออกค่ายลูกเสือในทันทีค่ะ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่น้ำป่าจากเทือกเขาได้หลากลงมาผ่านน้ำตกกระช่องตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรังค่ะน้ำมีสีขุ่นและไหลแรงก็ทำให้ครูและเจ้าหน้าที่อบตละมอต้องเร่งอพยพนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองอำเภอเมืองตรังที่ไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีจำนวนหนึ่งร้อยหกคนและนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สองอีกจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนครูและเจ้าหน้าที่อีกสี่สิบคนออกจากพื้นที่น้ำตกเพื่อความปลอดภัย นายจรวยบุญล้อมผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสองบอกว่าทางโรงเรียนนั้นได้พานักเรียนเนี่ยไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์พืชและสัตว์ป่าเขาช่องตำบลเขาช่องกำหนดสามวันสองคืนค่ะก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมแต่ว่าแค่คืนแรกนะคะฝนที่ตกลงมาตลอดคืนก็ทำให้ปริมาณน้ำตกนั้นเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆกระทั่งช่วงสายของวันนี้น้ำป่าก็เริ่มไหลแรงแล้วก็หลากลงมาจึงได้สั่งอพยพนักเรียนทั้งหมดนั้นออกจากพื้นที่เพื่อให้ได้รับความปลอดภัยค่ะ ที่จังหวัดพัทลุงเกิดน้ำป่าหลากจากเทือกเขาบรรทัดค่ะผ่านน้ำตกมโนราน้ำตกไพรวันตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหลาและน้ำตกโตนแพรทองอำเภอศรีนครินทร์โดยกระแสน้ำที่หลากลงมาอย่างหนักและรุนแรงเริ่มไหลเข้าท่วมพื้นที่ใกล้เคียงค่ะทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณทางน้ำผ่านนั้นต้องเริ่มเก็บข้าวของแล้วก็ทรัพย์สินไปไว้ในที่ไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันน้ำท่วมที่จะพัดพาเสียหายค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือชายสูงอายุคนหนึ่งในพื้นที่บ้านพังหรันตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำซึ่งก็ติดอยู่ในแก่งกลางสายน้ำคลองพังหลังหลังเกิดน้ำป่าเนี่ยหลากลงมาฉับพลันขณะที่ไปล่ามวัวให้กินหญ้าจนต้องติดอยู่กลางสายน้ำเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ใช้เชือกโยงขึ้นมาจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวได้อย่างปลอดภัย ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสฝนที่ตกสะสมสามวันติดต่อกันส่งผลทำให้อำเภอสุขรีนั้นเกิดน้ำป่าไหลเข้าท่วมที่โรงเรียนนิคมพัฒนาหกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา และกระแสน้ำไหลเชี่ยวทำให้ทางโรงเรียนนั้นต้องประกาศหยุดเรียนชั่วคราวค่ะและก็ให้นักเรียนนั้นเดินทางกลับบ้านเพื่อความปลอดภัย ซึ่งนอกจากที่อำเภอสุขิรินแล้วที่อำเภอแว้งก็เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมเริ่มเก็บทรัพย์สินและข้าวของมีค่าขึ้นไว้ที่สูงและก็นำเรือออกมาสัญจรชั่วคราวค่ะ นายสยามอิ่มเจริญผู้อำนวยการโครงการชลประทานนราธิวาสแจ้งว่าฝนที่ตกลงมาสะสมในพื้นที่ต้นน้ำของลุ่มน้ำบางนาราทำให้หลายพื้นที่สุ่มเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันเช่นที่อำเภอยี่งออำเภอระแงะและอำเภอเมืองนราธิวาสจึงเตือนให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยนั้นเฝ้าระวังน้ำท่วมค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่บ้านตันหยงมัด บ้านไทย บ้านแกแม ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ บ้านมะนางกาหยี ตำบลมะนางตายอ ตำบลลำพู ตำบลบางปอ อำเภอเมืองนราธิวาส และบ้านทุ่งคา บ้านโต๊ะแม บ้านปูตะ ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ ให้เฝ้าระวังระดับน้ำที่อาจเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะ จึงได้ประกาศเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนั้น ติดตามสถานการณ์น้ำและข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดค่ะ